ทุกคนคือประมาณ90%ไม่ทำอยู่คงที่ก็เลิกหมดแล้ว ผมยังไม่เห็นใครเลยนะครับคือมีแค่ 5% เท่านั้นเองที่โตขึ้น step หนึ่ง และการโตขึ้น step หนึ่งเนี่ยโตขึ้นยากด้วยแต่รายได้ที่ได้รับเนี่ยประมาณแค่ 2-3 หมื่น ผมรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่ละไอ้นี่คือที่ผมวิเคราะห์เองนะครับทีนี้ผมก็เริ่มคิดว่าเพื่อนๆผมนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ตอนทำเครือข่ายสามารถชวนเพื่อนๆที่สนิททำได้เยอะเลยทีเดียว ทุกคนเข้ามาก็ตั้งใจหมดเลยแต่ประมาณสัก 3-6 เดือนทุกคนเลิกหมดเลย เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยรอความสำเร็จไม่ได้ แต่ทีนี้คือผมก็รู้สึกว่าถ้ามีสักคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนผมนะครับสำเร็จสักคนหนึ่งผมจะได้พูดได้ว่าเฮ้ยคนนี้ตั้งใจเขาเลยสำเร็จแต่ไม่มีเลยมีผมไม่ได้ใช่ประสบความสำเร็จผมเลยมีความรู้สึกว่า คนโดยส่วนมากเนี่ยคือผมว่าธุรกิจตรงนั้นมันทำยากเกินไป พอยากเกินไปปุ๊บผมรู้สึกว่าเราไปชวนเพื่อนบอกเขาว่าเรามารวยด้วยกันเที่ยวด้วยกันฝันเราเหมือนกันทำงานกับเพื่อนมันสนุกอยู่แล้วแต่ทุกคนเลิกหมดเลย ผมรู้สึกว่า5 ปีมันเป็นเวลาที่นานพอแล้วนะครับผมทำตอนที่ผมอายุ21 ปีผมได้ 50,000 ผมตั้งใจว่าอย่างน้อยๆนะครับ30 ปีผมก็ได้ 300,000 บาท แล้วอาจจะเกษียณ แต่ผมอายุประมาณ25 ปีแล้วผมยังได้ 50,000 เท่าอายุ21 ปีเลยผมรู้สึกแล้วว่าผมไม่อยากหลอกตัวเองมากไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือเป้าหมายตั้งได้แต่เวลาทำถึงแล้วเนี่ยมันไม่ถึงมันผัดบ่อยๆมันไม่ work หรอกนะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าโอเค5 ปีผมออกจากเครือข่ายตัวนู้น ทีนี้ผมรู้สึกว่าคนโดยส่วนมากเวลาทำเครือข่ายตัวที่1นะครับผมว่าเขาไม่ได้เลือกเองหรอก ก็อย่างที่ผมบอกคือ จะมีญาติคนรู้จักคนสนิทพ่อแม่หรือพี่น้องหรือเพื่อนสนิทมาชวนแล้วเขาเองก็ไม่รู้จักเครือข่ายมาก่อนพอไปฟังดูแล้วปุ๊บเนี่ยถ้ารู้สึกว่ามันดีแน่นอนคือคนไม่เคยทำเครือข่ายไปฟังตัวแรก ถ้าเขาเคลียร์นะครับมันรู้สึกเป็นโอกาสมากกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่แล้ว แต่ถามว่าเขาไม่มีความรู้เลยว่าเครือข่ายแต่ตัวต่างกันยังไงเจอตัวไหนตัวแรกก็ทำตัวนั้นเลย ทำไปแล้วก็เริ่มรักเริ่มผูกพันกับองค์กรโอกาสเปลี่ยนมันก็ยากนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมอายุแค่25 ปี ชีวิตผมยังอีกไกลถ้าผมมัวแต่ไปเสียดายเวลา5 ปีกอดไว้แน่นเลยถ้าผมไม่อ้าแขนใหม่ผมจะรับสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิมได้ยังไง
อืม
ผมรู้สึกว่าไม่ได้แล้วผมยอมเปลี่ยนตัวเองนะครับ
ครับ
พักเวลาไว้ปีนึงเลยผมมองหาเครือข่ายดีๆเนี่ยอยู่1 ปีเต็มๆ
อืม
จนผมมาเจอเอมตาแล้วผมใช้เวลาศึกษาเอมตาจากดูสินค้าเข้าประชุมเรียนรู้ฟังแผนการตลาดศึกษาทุกอย่างอยู่4 เดือนพอผมมั่นใจเนี่ยผมรู้สึกแล้วว่า50,000อ่ะ เรากล้าทิ้งเงินเล็กนะครับ50,000นี่เงินเล็กนะเพื่อจะรับเงินใหญ่ก็คือเงินล้านเพราะผมรู้สึกว่าคุณธนสิทธิ์กับผมเขาก็ต่างแค่1 ปี เขาทำ13 เดือนเขาได้เดือนล้านนะครับถามผมเลยผมรู้สึกว่าโอเคผมได้ 50,000 มา5 ปีผมมาทำเอ็มตาปีหนึ่งไม่ต้อง1 ล้านปีหนึ่ง100,000ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าโอเคเราทิ้งเงินเล็กเพื่อรับเงินล้านผมว่าผมทำได้
ครับ
นะครับ
ก็สำหรับท่านที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับก็อยากจะบอกว่าจริงๆคือเรากำลังพูดถึงมุมมองแล้วก็ การเขาเรียกว่าเป็นการสรุปบทเรียนในชีวิตของเราแต่ว่าเราคงไม่ได้ไปโทษหรือว่าไปพูดถึงว่าธุรกิจที่บางท่านเคยเลือกทำมาก่อนเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ไม่ดีนะครับเราเพียงแต่ว่าใน สิ่งที่เราได้ตัดสินใจแล้วสิ่งที่เราทำลงไปแล้วเนี่ยเครื่องมือที่เราใช้อยู่เนี่ยมันตอบสนองความต้องการที่เราสรุปออกมาเนี่ยสำหรับการทุ่มเทของเราเนี่ยมันออกผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงซึ่งเราก็เพียงแต่จะเปรียบเทียบในลำดับต่อไปนั่นเองนะครับว่าแล้ววันหนึ่งเมื่อเรายังรักธุรกิจเครือข่ายอยู่เรายังรักที่อยากจะทำแบบนี้อยู่เพราะเรายังเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนอย่างคุณฐานุพงศ์พูดว่าคำว่าเครือข่ายเนี่ยเวลามันทำออกไปแล้วเนี่ยมันต้องแสดงถึงความเป็นเครือข่ายที่แท้จริงได้เครือข่ายมันต้องหนาแน่นเครือข่ายมันต้องมั่นคงเครือข่ายมันต้องทำให้เกิดรากฐานที่แข็งแรงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เติบโตได้จริงนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันในช่วงนั้นด้วย คุณนิธิโรจน์ก่อนละกันเพราะคุณนิธิโรจน์ก็จะเป็นอีกท่านหนึ่งที่อาจจะแตกต่างจากสองท่านแต่จริงๆก็คือคล้ายๆกับคุณธเนศนะ
ครับ
ก็คือหมายความว่าทำธุรกิจเครือข่ายทุ่มเทสุดๆประสบความสำเร็จด้วยนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับที่ดีมากๆระดับหนึ่งทีเดียวแหละแต่ในที่สุดเนี่ยวันหนึ่งก็หลังจากผ่านไป5ปี6ปีเนี่ยคุณนิโรธก็ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเหมือนกันคล้ายๆคุณธเนศเหมือนกันแต่อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับก็อยากฟังมุมมองนิดนึงว่าสรุปประสบการณ์กับบทเรียนที่ผ่านมาของเราตอนที่เราจะตัดสินใจเปลี่ยนนะยังไม่ต้องไปถึงตอนเปลี่ยนเลยนะตัดสินใจเปลี่ยนตรงจุดนั้นเนี่ยมันประสบการณ์อะไรหรือบทเรียนอะไรที่มันทำให้เราตัดสินใจแบบนั้นหรือให้เราคิดแบบนั้น
ครับ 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 ครับคือในวันแรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยครับทำธุรกิจเครือข่ายปีนี้ เข้าปีที่11นะครับก่อนที่จะมาทำที่ mstar ก็คือประมาณ9ปีจากการที่เริ่มทำธุรกิจเครือข่ายแต่วันที่เราเริ่มทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ก็สั่งสมประสบการณ์ระดับการตัดสินใจก็สูงขึ้นอยู่แล้วแต่ว่า วันที่ทำไปเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยพอเราขึ้นมาถึงรายได้สูงสุดถึง 400,000 บาทเนี่ย แต่รายได้ของแต่ละคนของทีมงานเนี่ย มันไม่ได้สูงแบบ ขึ้นมาเป็นแผงแบบเหมือนที่เราขึ้นมาพอใส่400,000แต่อีกคนหนึ่งแสนเดียวอีกคนหนึ่งต่ำกว่าแสนแล้วก็ต่ำกว่าแสนนี่เป็นแผงเลยเยอะมากๆเลยเราก็มานั่งเอะใจอีกทีว่าเอ๊ะทำไม แต่ละคนรายได้ถึงได้แบบ ไม่เห็นเสมอภาคกันหรือไม่ได้ขึ้นมาแล้วบางคนเนี่ยเกือบจะไม่ไหวละในธุรกิจ พอมานั่งคิดแบบนี้เนี่ยเราจะทำยังไงหาบริษัทที่ มีความมั่นคงสูง หาบริษัทที่ สำคัญมากคือแนวคิดของการบริหารงานหาบริษัทที่สินค้าที่แบบดีมากๆแล้วหลากหลายแล้วทุกกลุ่มทุกชนชั้นสามารถที่จะใช้สินค้าได้หาแผนรายได้ที่ทำง่ายๆแล้วก็โปร่งใสแบบยุติธรรม หา บริษัทไหนก็ตามที่มีตัวอย่างความสำเร็จจริงๆแต่วันที่ทำเนี่ย เฝ้ามองหาเฝ้ามองหาแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะเจอเราก็มัว นั่ง ดูแล้วเนี่ยพอนั่งคิดไม่มีบริษัทไหนที่ครบ5ข้อแบบนี้มาก่อนเลยพอทำไปเราก็ต้องตั้งใจที่จะทำต่อทำให้เต็มที่ทำให้เต็มที่เหมือนเดิมโดยที่เราก็สู้แบบเต็มที่โดยที่เราพยายามพาทีมงานประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จแบบในทีมที่ใหญ่ที่สุดในบริษัทธุรกิจเดิมที่เคยทำก็คือทีมที่ใหญ่ที่สุดก็คือทีมที่ผมร่วมสร้างกันมา แต่วันนั้นเนี่ยพอเรามานั่งคิดเนี่ย มีหลายๆคนมากมายที่ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเราเราก็มานั่งคิดต่อเอ๊ะทำยังไงดีทำยังไงดี สำคัญมากคือการบริหารจัดการ แต่วันหนึ่งเนี่ยเมื่อมาสัมผัสได้เห็นนะครับได้รู้จักเอมสตาร์ เห็นมาประมาณ1ปี แต่เราก็เห็นเราก็มองว่าเอ๊ะมีบริษัทเกิดขึ้นใหม่แต่เราก็ เป็นคนหนึ่งที่มีรายได้สูงติดอันดับ1ใน5ของบริษัทซึ่งเราติดขนาดนี้เนี่ยโหหลับการตัดสินใจกว่าจะตัดสินใจมาทำอะไรใหม่ๆเนี่ยไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยนะครับแบบ ใช้พลังตัดสินใจเยอะมากๆจนวันหนึ่งเนี่ย ได้เห็นได้ฟังแนวคิดในส่วนของรายการเส้นทางนักขายที่คุณหมอปรินกับคุณหมอละภาออกรายการโอ้โห ทำไมวิสัยทัศน์ของคุณหมอทั้งสองท่านเนี่ยไม่ธรรมดาเลย ทำไม เราก็เฝ้ามองดูอยู่พอเฝ้ามองดูอยู่ว่า ทำไมการเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆมาดูเสร็จปั๊บ เห็นอีกทีหนึ่งก็คือ มีอยู่ท่านหนึ่งมีตัวอย่างความสำเร็จก็คือคุณธนสิทธิ์พรสิริกุลนันท์ ทำปีเดียวได้เดือนละ1 ล้านบาท เราก็มีโอกาสได้พูดคุยนะครับวันที่เข้าสู่ธุรกิจเอ็มตา เอ๊ะเราก็เอะใจอีกรอบหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมเขา ทำปีเดียวได้เดือนล้าน เราก็เลยดูว่าเอ๊ะบริษัทเนี่ยที่เราเคยเฝ้ามองดูเนี่ย มั่นคงจริงๆด้วย สินค้าเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ตอบโจทย์ให้เรารู้สึกว่า เราทดลองใช้สินค้าก็ดีนะ แผนก็ทำไมทำง่ายขนาดนี้เราเคยทำแผนแบบ ต้องผ่าแล้วผ่าอีกผ่าแล้วผ่าอีกผ่าไม่รู้กี่รอบ กว่าจะมีรายได้เกิดขึ้น โอ้โหวิสัยทัศน์ในการบริหารนี่แบบไม่ธรรมดา ไหนจะตัวอย่างความสำเร็จ 5ข้อแบบนี้เราหามา9ปีเต็มไม่เคยเจอแต่มาเจอที่เอ็มสตาร์เนี่ยฮะพอมาเจอที่เอ็มสตาร์ จึงตัดสินใจทำในวันนั้นจากการที่มองเห็นผู้คนมากมายในทีมงานที่เขากำลังจะไม่ไหวกันที่เขากำลังจะแย่กันแล้วเขาจะเลิกกับธุรกิจตัวเดิมที่เราทำอยู่ ก็เลยมาสะดุดอีกคำหนึ่งก็บอกว่าต้นกล้าที่สมบูรณ์เนี่ยครับ ถ้าอยู่ในพื้นดินที่สมบูรณ์เนี่ยจะเป็นต้นกล้าที่เติบใหญ่แล้วก็มั่นคง เราจึงเลือกเครื่องมือที่ ดีที่สุดนะวันนั้นคือเราเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า m star network ครับ
ครับผมก็เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยผ่านชีวิตในโลกของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมว่า5ปีเนี่ยก็ถือว่านานพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยมาจนถึงวันนี้เนี่ย คนที่เขาฟังอยู่เนี่ยเขาอาจจะอ้าวแล้วยังไงอ่ะแล้วเกิดทำไปทำไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างแต่ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่มันเห็นได้อย่างชัดเจนในวันนี้เลยสำหรับทุกท่านที่สำหรับท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่เป็นแขกปราศัยรับเชิญของเรานะครับว่า จากเดิมซึ่งเราเคยทำมา5ปี6ปีนะครับความสำเร็จของเราที่เกิดขึ้น กับสิ่งหนึ่งที่วันนี้เราได้มีโอกาสก้าวเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่เราเรียกได้ว่าเรารักธุรกิจเครือข่ายเราเข้าใจธุรกิจเครือข่ายว่ามันเป็นโอกาสที่จะสามารถทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เนี่ย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งไหนมันไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เราทำให้เห็นแล้วก็มันเกิดขึ้นจริงมากกว่าเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้เนี่ยคุณฐานุพงศ์หลังจากเฟสไปแล้วแล้วก็กลับมาได้มีโอกาสเปิดเรื่องราวของธุรกิจเอมสตาร์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้รับโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วก็กลับเข้ามาทำธุรกิจนี้เนี่ยนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยคุณฐานุพงศ์ก็เข้ามาในเอมสตาร์ได้ประมาณ
8 เดือนครับ
8 เดือนเพิ่งเข้ามา8
ครับ
เดือนเองเหรอฮะ
ครับ8 เดือนครับ
ผมรู้สึกเหมือนกับคุณเข้ามาเป็นปีแล้ว
อาจจะเพราะว่าพบคุณหมอบ่อยนะครับ
นะผมรู้สึกเหมือนเขาเข้ามาเป็นปีแล้วนะ
ครับ
8 เดือนเอง